ที่สถานีบ้านโป่งทานชาลาจะอยู่ด้านซ้ายของขบวนรถโปรดระมัดระวังอันตร,รายขณะขึ้นลงจากขบวนรถและโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะขบวนรถจอดเทียบสถานีบ้านโป่งในทางชาลาที่หนึ่งขณะนี้เป็นขบวนรถเร็วขบวนที่หนึ่งเจ็ดสองต้นทางสถานีสุไหนก็ลบสุดปลายทางสถานีกลางกรุเทพอภิวัตน์ขอความกรุณาผู้โดย โปรดแย่าใชรถยนต์กระจายทางขึ้นลงหรือเถยนข้อต่อของขบวนรถเซ็นที่เดินทางเนื่องจากท่านอาจจะได้รับอันตรายและแร่งให้ค่ะขบวนรถเชื่อมนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านตปงไปแล้วจะหยุดย่อส่งผู้เดินทางที่สถานีนครปฐมสถานีสาล่ายาสถานีปัตตานีหรือสถานีต่อไปตามลำดับค่ะสถานีบ้านตป่งเป็นางของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้เดิน ใช้บริการจากการรถไฟในการเดินทางขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางติดติดหมายจายทางเดิสวัสดิภาพและบอกเจ้าห้ที่ว่าในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสได้ให้บริการได้ทันขอขอบคุณค่ะ